พระคาถาบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต เพิ่มพูนอำนาจวาสนา ขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวง ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวโลกบาลผู้รักษาคุ้มครองโลกทั้งสี่ทิศ เจ้าแห่งอสูรและยักษ์ทั้งปวง เชื่อกันว่ามีหน้าที่คอยคุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาล ช่วยดลบันดาลให้มีโชคมีลาภอีกด้วย พระคาถาโดยพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณี เจ้าคณะตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาเก้ารอบ ปุตตะกาโม ลาเพปุตตัง ธนะกาโม ลาเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ลาเพปุตตัง ธนะกาโม ลาเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ลาเพปุตตัง ธนะกาโม ลาเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ลาเพปุตตัง ธนะกาโม ลาเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ลาเพปุตตัง ธนะกาโม ลาเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ลาเพปุตตัง ธนะกาโม ลาเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ลาเพปุตตัง ธนะกาโม ลาเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ลาเพปุตตัง ธนะกาโม ลาเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ลาเพปุตตัง ธนะกาโม ลาเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ขณะสวดภาวนาพระคาถานี้ให้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และท้าวเวสสุวรรณ เพื่อให้ท่านทั้งหลายช่วยปกป้องคุ้มครองและดลบันดาลให้เราสมหวัง สมปรารถนาทุกประการ สำหรับของไหว้ที่ควรเตรียมไว้ประกอบไปด้วยธูปเก้าดอก และดอกกุหลาบแดงเก้าดอก